กลับมาช่วงที่ 2 ของรายการแล้วนะคะ คุณผู้ชมคงพร้อมแล้วใช่ไหมคะสำหรับการเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีการคำนวณ วันนี้น้ำเพชรอยู่กับพี่หลิวอีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือตู้โชว์เกี่ยวกับการคำนวณใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการคำนวณค่ะ เพราะว่ามนุษย์ในยุคนั้นนะคะ จุดเริ่มต้นของการคำนวณจริงๆเนี่ยเราจะใช้อวัยวะของเราเนี่ยแหละค่ะในการนับ และการคำนวณค่ะ นอกจากเราจะใช้นิ้วมือและนิ้วเท้าแล้วนะคะ เริ่มหาอุปกรณ์ใกล้เคียงมา เพื่อช่วยในการบันทึกและการคำนวณค่ะ
ก็คือ
ก็คือพวกนี้แหละค่ะ
หิน
นำดินค่ะ
ดินหินมา
อาจจะเป็นก้อนหินก้อนกรวดอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะมาช่วยนับนะคะ รวมไปถึงการนำพวกดินเหนียวพวกนี้ค่ะ
มาปั้น
มาปั้นแล้วก็เผาไฟนะคะ แล้วก็ทำสัญลักษณ์ต่างๆไว้เพื่อช่วยในการบันทึกหรือคำนวณต่างๆค่ะ
ค่ะ
นอกจากจะมีดินเหนียวแล้วค่ะน้องน้ำเพชรยังมีนี่เลย ให้ทายว่าอะไร
กระดูกสัตว์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่อันนี้เป็นของจำลองนะคะ เป็นการบันทึกบนกระดูกสัตว์ค่ะ ซึ่งลักษณะนะคะจะเห็นว่าเป็นเส้นๆใช่ไหมคะ ใช้ของมีคมในการบากค่ะ
ก็เหมือนกับว่าเราทดเลข
ซึ่ง ใช่ค่ะ เหมือนว่าเป็นการจำไปด้วย หรือว่าจดบันทึกลงไป ก็เป็นอุปกรณ์ใกล้ตัวแน่นอนค่ะ เพราะตอนนั้นมนุษย์ล่าสัตว์นำมาเป็นอาหารค่ะ และการบันทึกที่เก่าแก่ที่สุดก็คือการบันทึกบนฟันแมมมอสค่ะ
ฟันแมมมอส
ใช่ใช่ค่ะ
นอกจากกระดูกสัตว์นี่เขาได้บันทึกไว้ที่ไหนอีกบ้างคะ
นอกจากบนกระดูกสัตว์แล้วก็ยังมีการบันทึกบนเชือกด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปดูมุมนู้นกัน แต่ว่าการบันทึกที่เก่าแก่ที่สุดบนกระดูกสัตว์เนี่ยก็คือการบันทึกบนฟันแมมมอสค่ะ
ค่ะ แล้วเขาบันทึกบนเชือกยังไงเหรอคะ
น้องน้ำเพชรจะสังเกตนะคะว่าเห็นไหมเอ่ยว่าสีเชือกแต่ละสีเนี่ยมันจะมีสีที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
และปมเชือกแต่ละเส้นเนี่ยก็มีขนาดที่ไม่เท่ากันด้วย ทีนี้นักโบราณคดีค่ะเขาก็สันนิษฐานค่ะว่าเชือกพวกนี้ค่ะก็คือการบันทึกและการคำนวณเช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นการบันทึกบนเชือกที่เขาเรียกว่าเชือกคีปู
เชือกคีปู
ค่ะ
บันทึกด้วยการมัดปมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ บันทึกโดยการมัดปมและสันนิษฐานว่ามีหลักนะคะ เหมือนที่เรานับเป็นหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันนะคะ โดยเรียงตั้งแต่จากด้านขวาค่ะไปทางด้านซ้าย
ค่ะ ด้านขวาก็อันนี้จะเป็นหลักสิบหลัก
ใช่ค่ะ
ร้อยหลักพัน
ใช่ค่ะ และจำนวนปมนะคะก็คือแทนจำนวนตัวเลขแต่ละตัวค่ะ
1 ถึง 10อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เหมือนกับว่าถ้าน้องน้ำเพชรเนี่ยมัดปม5ปมก็แสดงว่าจำนวนน่าจะเป็นเลข5ค่ะ
5
ถ้ามัดเป็น2ก็คือน่าจะแทนเป็นตัวเลข 2 ใช่ค่ะ
เป็นตัว 2
และในเส้นแต่ละเส้นนะคะที่มีสีที่ไม่เหมือนกันเนี่ยก็สันนิษฐานอีกว่าน่าจะเป็นเรื่องราวที่ไม่เหมือนกันได้เหมือนกัน อย่างเช่นถ้าน้องเพชรเนี่ยอยากจะบันทึกจำนวนสัตว์นะคะที่ตัวเองเนี่ยพบเจอก็อาจจะใช้สีหนึ่งหรือถ้าเกิดเราค้าขายกับใครเราก็อยากจะบันทึกเอาไว้ด้วยเหมือนกันก็อาจจะเป็นอีกสีหนึ่งก็ได้ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าตัวเราจดจำของเราเอง
ใช่ค่ะ
แต่คนอื่นก็อาจจะไม่รู้เราสื่ออะไรใช่ไหมคะ
ก็เป็นคนที่อาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกันแล้วก็ในชุมชนเดียวกันก็สามารถจะเข้าใจได้ค่ะ
ค่ะ อันนี้คล้ายๆลูกคิดหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะนี่เป็นลูกคิดซึ่งเราจำลองมาให้เป็นลูกคิดยักษ์เห็นไหมคะเล่นง่ายด้วยนะคะอันใหญ่เหมาะขนาดมือเลยจริงๆแล้วเนี่ยลูกคิดเนี่ยก็มีที่มาที่ไปนะคะเขาบอกว่าลูกคิดเนี่ยเกิดจากการที่ชาวจีนนะคะเขาออกไปล่าสัตว์แล้วเขาก็เอาสัตว์เนี่ยร้อยไปตามเชือกนะคะเยอะมากเลยเขาก็เลยอยากจะนับให้มันง่ายกว่านั้นโดยการนำไม้เนี่ยไปเสียบกับผลอะไรสักอย่างหนึ่งกลมๆอะค่ะเสียบเพื่อนับไปเรื่อยๆก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่จะออกมาเป็นลูกคิดลักษณะแบบนี้ค่ะซึ่งลูกคิดเนี่ยค่ะเป็นเครื่องคำนวณที่เก่าแก่ที่สุดในโลกไม่ได้เพียงแต่บันทึกจำนวนตัวเลขเท่านั้นนะคะแต่มันยังสามารถคำนวณได้ด้วยค่ะอย่างเช่นเราลองมาบวกเลขกับลูกคิดดูไหมคะ
ค่ะ ลูกคิด ค่ะ
ก่อนที่น้องเพชรเนี่ยจะสามารถบวกลบคูณหารด้วยลูกคิดนี้นะคะน้องเพชรต้องเข้าใจก่อนค่ะว่าหลักของลูกคิดเนี่ยมันเรียงยังไง
ค่ะ
นี่เลยค่ะมันเรียงนะคะจากทางด้านขวานะคะนี่เลยค่ะเป็นหลักหน่วยนะคะตรงนี้ก็จะแทนเป็นเลข 1ตรงนี้นะคะก็จะเป็นหลัก10แล้วหลักต่อไปเป็นอะไรคะ
ค่ะ หลักร้อย
หลักร้อยถูกต้องค่ะก็จะเป็น100ใช่ไหมคะ
แล้วก็เป็น 1,000
แล้วก็เป็น 1,000 ค่ะ
แล้วถ้าเราจะลองบวกลบเลขล่ะคะ
เอาล่ะ บวกลบเลขนะคะน้องน้ำเพชรลองตั้งโจทย์ให้พี่หลิวหน่อยได้ไหมคะว่าน้องน้ำเพชรอยากจะบวกเลขอะไรกัน
100
100บวกกับ
52ได้ไหมคะ
52 52เนี่ยถ้าเราเนี่ยนำเลข5ทั้งหมดนี้นะขึ้นมันก็แทนเป็นจำนวน 50เหมือนกันแต่นี่เลยค่ะลูกคิดนะคะเขามีตัวด้านบนตรงนี้เอาไว้นะคะแทนจำนวนเป็น50อยู่แล้วค่ะดังนั้นน้องเพชรก็ดึงตัว50ลงมาแล้วก็2ตรงนี้ได้เลยค่ะก็เป็น 152ค่ะ
150 50 แล้วก็ 2 ก็ 2
ลองดูตัวเลขอื่นอีกไหมคะน้องน้ำเพชรลอง200บวกกับ17
200
ค่ะ
บวกกับ อันนี้นะสิ เฮ้ย200อันนี้210ไม่ใช่สิ217ละ
7 5 6
ถูกไหมอะ
7ถูกต้องค่ะ217
217 แล้วอย่างนี้ก็คือเขาสามารถเอานี้มาช่วยกันคิดได้ในสมัยก่อนก็คือจะเข้าใจว่าคล้ายๆเครื่องคิดเลขในสมัยนี้ใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วลูกคิดเนี่ย ใช้มาหลายพันปีแล้วค่ะปัจจุบันก็ยังใช้อยู่นะคะแล้วก็บางโรงเรียนเนี่ยก็รณรงค์ค่ะให้เราลองใช้จินตคณิตพวกนี้ค่ะคิดด้วยลูกคิดด้วยค่ะ
อันนี้คือแท่งอะไรเหรอคะ
อันนี้นะคะเราเรียกว่าแท่งเนเปียค่ะ นี่เป็นวิวัฒนาการของการคำนวณนะคะ อย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะ เนื่องจากว่าแท่งเนเปียเนี่ยสามารถที่จะคูณเลขเป็นจำนวนเยอะๆได้ค่ะ น้องน้ำเพชรลองดูนะคะ แท่งแต่ละอันเนี่ยจะมีเลขประจำของมันนะคะ ในแต่ละด้านอย่างเช่นตรงนี้ใช่ไหมคะเลข 3 ตรงนี้ก็เป็นเลข 4 ใช่ไหมคะ
4
อันนี้ก็เป็นเลข 1 นะคะ
1
ทีนี้เรานะคะก็จะต้องมีเลขนะคะ ที่เป็นตัวคูณอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ เวลาที่เราจะใช้เจ้าแท่งเนเปียนี้นะคะ น้องน้ำเพชรต้องดูเลขประจำหลักนะคะ แล้วก็ตัวคูณของมันว่า
ค่ะ
เลขประจำหลักกับตัวคูณที่น้องเพชรต้องการเนี่ยจะมีคำตอบออกมาเป็นอะไรอย่างเช่น
แท่งเนเปียนี่คือใช้สำหรับการคูณ
ใช่ค่ะ อ
ก็เหมือนสุคูณใช่ไหมคะ
ย่างเช่นถ้าน้องน้ำเพชรเนี่ยอยากได้คำตอบว่า3คูณ6ได้เท่าไหร่
18
3 6 18 ก็จะมีเลขปรากฏอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ก็คือได้เป็น 18 แต่ถ้าเกิดว่าตัวเลขมากกว่านี้ล่ะคะ
ค่ะ
อย่างเช่น 30 นะคะ อย่างเช่น 30 คูณด้วย 6 เป็นเท่าไหร่คะ
100 เอ้ย 1,800เหรอคะ
6 3 18 จะได้เป็น 180 ค่ะ น้องน้ำเพชรเห็นตัวเลขตรงนี้ไหมคะ ตรงนี้นะคะ สี่เหลี่ยมที่เชื่อมต่อกันค่ะ เราจะต้องนำตัวเลขที่มีอยู่ในช่องมาบวกกันค่ะ และเราจะเรียงจากด้านซ้ายไปขวานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น 0 ตรงนี้ก็จะเป็น 8 ตรงนี้ก็จะเป็น 1 ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ
180
180 นี่แหละค่ะก็คือความมหัศจรรย์ของแท่งเนเปีย เพราะนอกจากที่เราจะสามารถคูณจำนวนน้อยๆอย่างนี้ได้อย่างรวดเร็วแล้วนะคะ เราสามารถที่จะคูณเป็นจำนวนที่เยอะกว่านี้ได้เลย ลองนึกดูนะคะ ในยุคนั้นเนี่ยไม่มีเครื่องคิดเลขใช้ค่ะ แล้วก็ใช้เจ้าแท่งนี้นะคะในการคำนวณเพื่อให้คำตอบออกมารวดเร็วที่สุดได้ในยุคนั้น
แล้วมันสามารถใช้ 300,000 นี้มาคูณได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ลองดูนะคะ 301,245 น้องน้ำเพชรจะคูณด้วยอะไรดีคะ
45 คูณด้วย6ค่ะ
คูณด้วย 6 นะคะ อย่างที่พี่หลิวบอกไปนะคะ ว่าน้องน้ำเพชรเนี่ยจะต้องดูจากตัวสุดท้ายก่อน และหากมีตัวเลขนะคะ ที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมเดียวกันจะต้องนำมาบวกกันหากมันเกิน
บวกกัน
10 แล้วก็ทดมาในเลขถัดไปค่ะ
เอ๊ะอันนี้
ดังนั้นข้อนี้
เป็น 0
หลักหน่วยนะคะ ก็จะเป็น 0 ตรงนี้ก็จะเป็น
4 7ค่ะ
7
0 7 4
4
7
7
0อันนี้ก็ต้องเป็น
เป็น
8 1
8 1 ถ้าอย่างนั้นข้อนี้น่าจะตอบว่า
1
1,806,240
ค่ะ
นี่แหละค่ะก็คือความมหัศจรรย์ของแท่งเนเปียค่ะ
วันนี้น้ำเพชรก็ได้ความรู้มากมายเลยค่ะ ให้พี่หลิวช่วยเชิญชวนเพื่อนๆทางบ้านมาเที่ยวที่นี่ค่ะ
ค่ะสำหรับน้องๆและผู้ปกครองนะคะที่ชมรายการนี้อยู่นะคะ ก็อยากจะให้มาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศกันเยอะๆนะคะ ซึ่งทางพิพิธภัณฑ์นะคะหยุดเพียงแค่วันจันทร์วันเดียวค่ะ วันอังคารถึงวันศุกร์เราเปิดเวลา 9:30 ถึง 4 โมงเย็นค่ะสำหรับวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ เปิดตั้งแต่เวลา 9:30 ถึง 5 โมงเย็นค่ะ
ขอบคุณพี่หลิวมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ช่วงหน้าจะมีอะไรน่าสนใจไปติดตามกันได้เลยค่ะ